สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือบรรยากาศที่ แม่น้ำนะคะฝนตกหนัก อันนี้ก็จะเป็นตอนฝนตกหนักนะคะ ตอนแรกมันไม่มีเป็นขนาดนี้นะคะเดี๋ยวมันจะต่ำลงนี่ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาเตรียมไว้สำหรับแบบน้ำท่วมอะค่ะ อาจจะมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ตอนแรกเขาจะปลูกต้นกล้วยต้นอะไรหลายอย่างมาก เปิดบ้านเขาเลยอะ ไปดูกัน วันนี้ฝนตก หน้าฝนนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ